ทางวิลสันนะคะก็ ดีใจมากๆ เพราะว่าช่วงเนี้ยเทรนด์เทนนิสมันเหมือนมันกลับมาเนาะเห็นหลายๆคนก็เริ่มกลับมาเล่นเทนนิสเยอะขึ้น แล้วก็ตัวนี้เองก็คือเคยเล่นตอนเด็ก แล้วก็กำลังกลับมาเหมือนกัน เพราะเห็นหลายคน
Return เหรอรีเออ
ใช่ใช่ return สู่สนามแล้วก็
อ่า
ดีใจมากค่ะวันนี้ได้มางานวิลสันก็ได้อัปเดตแบบตัว Product อะไรเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนคือถ้าเคยเห็นนะหนูว่าหลายๆคนน่าจะเห็นตั้งแต่เขาอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วนะวิลสันนะหนูก็คือใช้ตั้งแต่เด็กแต่ว่าวันนี้มันเหมือนมันแฟชั่นขึ้น มันเข้าถึงง่ายขึ้น แล้วก็มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์มากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบยิ่งเห็นเสื้อผ้าสวยๆแล้วอยากเล่นเทนนิสเลย
เออรู้สึกไงบ้างว่าเสื้อผ้ามันไม่ได้เฉพาะอยู่บนสนามมันสามารถใส่เป็นแฟชั่นไปไหนก็ได้
ใช่ค่ะหนูว่าตอนนี้เป็นเทรนด์แบบมาสักพักแล้วเนาะเทรนด์แบบเรื่องสุขภาพเรื่อง well-being แบบ เอ่อแฟชั่นของการเอาเสื้อผ้าที่ไปออกกำลังกายมาใส่ชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเทนนิสมันเป็นแบบโดยเฉพาะของผู้หญิงมันจะเป็น
สปอร์ต
tennis skirt ก็เป็นอะไรที่
เออเออคล้ายๆป้าบอมเชียร์เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่จะมีความเป็นแบบ
เออ
mini skirt ที่ใส่สบายแล้วก็ชอบที่แบบหนูว่าผู้หญิงทุกคนจะชอบสิ่งนี้ที่ที่มันมีซับในอะค่ะ
เออ safe ด้วยอย่างนี้ด้วย
ใช่ safe ด้วยแล้วก็แบบสะดวกดีค่ะ
อืม ระหว่างตอนเด็กกับตอนนี้กลับไปเล่นมันจะต้องรื้อฟื้นวิชาแค่ไหนในการตีเทนนิส
นั่นสิคะอันนี้ต้องถามต้องถามเทรนเนอร์เพราะหนูก็ก็คือให้คนมาสอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อุ้ยจริงจังเลย
จริงจังเพราะว่า ไม่รู้เวลาหนูเป็นคนเวลาเริ่มอะไรก็อยากจะเริ่มแบบที่มันฟอร์มมันถูกเพราะเวลาฟอร์มผิดเริ่มด้วยฟอร์มมันผิดปุ๊บมันจะแก้ยาก
มันจะจำในสิ่งนั้นไป
ใช่ ใช่ใช่ก็เลยก็เลยแบบว่า อาจจะต้องนิดนึงหรือฟื้นแต่ว่าช่วงนี้ก็อินออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะก็หากิจกรรมลองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอย่างพอได้มาจับไม้แร็คเก็ตเงี้ยมันรู้สึกยังไงบ้างมันจะต้องยังไงมันเคอะเขินไหมหรือว่ามัน
คือหนูหนูเล่นแบดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
แต่มันจะเป็นคนละ feel กัน
ความหนักของแบบ
ความหนักคนละอย่างใช่อะแต่เทนนิสมันมันก็จะคนละ feel กับแบดเนาะแบดมันจะมีความ มันก็จะใช้ทักษะคล้ายๆกัน
อ่าแต่ว่ามันจะต้องไปทั้งตัวเพราะว่าไม้มันก็หนักมันก็ต้องรับแรงกระแทก
ใช่เทนนิสมันหนูว่ามันต้องใช้แบบความแข็งแรงของของกล้ามเนื้อช่วงช่วงแขนช่วงช่วง upper เยอะแล้วก็มันมันดูระมันจริงๆมันกีฬาที่ระบายอารมณ์ดีนะหนูว่า
หมายถึงว่าฟาดหวดเหรอ
ใช่มันแบบมันได้ลงแรงแบบ
มันไม่เคยอะพออันนี้ได้เรียนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันมันได้ยังไงมันได้แบบว่าฮึมฮึมอย่างนี้มาหวด
ไม่หรอกหนูว่าหลักหลักๆคือหนูว่า เริ่มแรกมันก็จะครูเขาจะให้ฝึกเรื่อง footwork
เออ
คือ เท้าการเดินเดินคอร์ดอะค่ะ
อ๋อจังหวะให้ตรงล็อก
ใช่ใช่มันช่วงแรกมันจะเหนื่อยเดินคอร์ดมันต้องแบบมีความ มีความ
มัน warm ร่างกายเหรอ warm ให้มันไปแบบเพื่อให้รู้ว่าจังหวะมัน
ใช่ค่ะ เพราะเอาจริงๆมันเทนนิสมันเป็นอะไรที่มันเคลื่อนตัวเยอะมากมันข้ามคอร์ดแบบ มหาศาล ก็ก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงแต่ว่าเอาจริงหนูว่ามันสนุกดีนะยิ่งถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็แบบ
ต้องเล่นคู่กันเพราะถ้าเล่นอันเดียวมันจะตีกับกำแพงใช่ไหม
ใช่มันช่วงแรกก็แบบสนุกสนุกตลกตลกดีค่ะ
จริงๆมันมีความกังวลไหมว่าถ้ามันตีแรงแล้ว ถ้าลูกมันผ่านหน้าเรามาเราหรือว่าต้องมีการวิธียังไงโค้ชบอกไหมว่าหนูจะต้องหลบองศาให้ได้เพราะว่าหน้าเราก็ต้องใช้หากินนะ
มันก็มีก็มีก็มี แล้วก็แบบปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
เขาใช่ตอนนั้น
ไม่ไม่ไม่หรอก
เราเป็นผู้หญิงเราต้องสวย
ไม่จริงไม่จริงหนูโดนหัวไปแล้วเหมือนกันค่ะใช่ใช่แต่ว่า
จริงเหรอ
ก็ก็ ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกตลกตลก
อ่ะพี่ถามระหว่างลูกเทนนิสโดนหัวกัน ไอ้ลูกคนไอ้ลูกแบดแบบโดนหัวอารมณ์มันต่างกันนะ
ต่างกันค่ะของแบตมันจะเป็นป๊อก
ป๊อกอ่ะ
เพราะหนูโดนบ่อยเหมือนกัน
อ่า ป๊อก
หนูหนูโดนแบบโดนแบบโง่ๆเลยคือ
โง่ด้วย
คือง้างง้าง
อ่ะ
ง้างแล้วเหมือนหน้ามืด
อ๋อโยนอย่างนี้เหรอ
คือกำลังจะกำลังจะตีลูกคือลูกลอยอยู่ข้างบนแล้วหนูก็แบบง้างขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหน้ามันมืดอ่ะเหมือนจ้องไฟนานเกินอะค่ะ
อ่า เออเอาเบอร์เบอร์
มันจะกะผิดจังหวะ
ผ้ามัวอ่ะ
ป๊อกเข้าหัวอย่างเงี้ย
หมายถึง
ลูกลูกแบดอะค่ะ
ลูกแบดและลูกเทนนิสน่ะ
ลูกแผ่นนี้ยังไม่ลูกแผ่นนี้จะเป็นแบบเหมือนตีตีโดนกำแพงแล้วมันเข้าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืมแล้วไม่มีความกังวลไหมถ้ามันจะต้องแบบเจ็บตัวขนาดเนี้ย
ไม่หรอกหนูว่ามันก็สนุกสนุกมันก็ ไม่ได้ไม่ได้มีแรงเยอะขนาดจะแบบว่ารุนแรงได้ขนาดนั้นเอาสวัสดีค่ะ
เออ เออ แล้วพี่ถามดิว่าอ c เซสซอรี่สำคัญสำหรับเราไหมกับการไปตีเทนนิสครั้งนี้เพราะว่าผู้หญิงจะต้องพร้อมทุกอย่างฝีมือไว้ก่อนแต่ว่าอ
ค่ะ
c เซสซอรี่มันจะต้องได้
ใช่หนูว่าส่วนตัวหนูนะ เรา full option อยู่แล้ว
อ่า
เราก็อย่างที่รู้ๆกันคือเนี่ยก็ชอบแต่งตัวเนาะเราก็ enjoy กับการแบบได้ลองหลายๆสไตล์แล้วก็อย่างวงการแต่ละวงการมันก็จะต้องมีแบบเราก็ศึกษาอย่างเทนนิสแน่นอนมันต้องมีวิลสันอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยหนูก็คิดเหมือนกันว่าเนี่ยพอเริ่มเทนนิสแล้วเราก็เริ่ม
เออ เออ อ่า
เข้าช็อปเราก็เล็งแล้วว่าเราต้องมี item ไหนบ้าง
เออ
แล้วมันก็เป็นในเรื่องของทั้งฟังก์ชันแล้วก็แฟชั่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พวกชุดกีฬามันก็จะนิดนึงอ่ะมันก็ต้องมีความแบบสลับสับเปลี่ยนโทนสีอะไรอย่างเงี้ย
เออ บานปลายมะบานปลายมะ
โอ้ไม่เหลือ
เพราะว่าหนูไม่ได้เล่นแค่เทนนิสอย่างเดียวนี่
ใช่ค่ะหนูไปทุกอันเลย
หนูกำลังอินกีฬา
แบตหนูก็เต็มที่เหมือนกัน
เออ
รองเท้ามันก็ต้องเป็นแบบรุ่นที่มันอะไรอย่างเงี้ยไม้ก็ต้องแบบรุ่นพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องมีความแบบคืออันนี้ส่วนตัวหนูนะส่วนตัวหนูรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งใน
เออ อ่ะ
inspiration เป็น motivation แบบมันเป็นแรงผลักดันในการที่เราจะ
เป็นแรงใจในการที่เราไปออกกำลังกายฮึกเหิม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่เหมือนที่ผู้หญิงหลายๆคนเป็นคือการใส่ชุดออกกำลังกายที่เรามั่นใจกับมันอะมีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วนะ
เหมือนว่าได้ออกกำลังกายแล้วทั้งที่ยังไม่ได้เดินออกจากห้อง
ใช่ค่ะ เอาจริงคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายแบบแค่ลุกขึ้นมาใส่ชุดแล้วออกจากบ้านได้เนี่ยเก่งแล้วนะ
เออ
หนูก็บอกตัวเองงั้นเหมือนช่วงแรกก็บอกตัวเองทำแค่นั้นก็เก่งแล้ว
เออ
แล้วก็วันถัดไปก็ค่อยๆเริ่มขึ้นไปเรื่อยอะเข้ายิมลองเดินสักสิบนาทีซิอะไรอย่างเงี้ยลองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
จุดเริ่มต้นเนี่ยหนูว่าไม่ว่าจะทำอะไรเนาะการออกกำลังกายมันคือหนึ่งในสิ่งที่แบบ การสร้างความมั่นใจกับตัวเอง
อืมอืม
ดังนั้นเราไม่ควรจะต้องแบบไปด้วยความรู้สึกว่าโหสภาพแบบมอมมอมหรือไปในแบบเนาะการแบบเลือกเสื้อผ้าหรือว่าการหา item อะไรที่มันเหมาะกับเราในการเริ่มต้นกิจกรรมพวกเนี้ยหนูว่าสำคัญสำหรับต่อใจนะ
อ่ะจริงๆการการออกกำลังกายมันมีเป้าหมายสำหรับเรามาออกเพราะว่าอยากมีซิกแพคหรือออกเพราะว่า อยากผอมอะไรเงี้ยสำหรับจูเน่มองไงเรื่องการออกกำลังกาย
หนูว่าคงเหมือนหลายๆคนค่ะเมื่อก่อนมันก็จะมีเรื่องของ beauty standard อะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
ทุกวันนี้ หนู prioritize ของหนูหนูเรื่องสุขภาพ
เออ
เรื่องความ คือหนูมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังคดมานานแล้ว ถ้าใครติดตามอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะรู้ว่าแบบโอเคเรามีบางอย่างที่เราต้องให้ความสำคัญกับมันมากกว่าคนทั่วไปนะ มีกล้ามเนื้อที่ต้องสร้างนะอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ก็การที่เรามีมีพื้นฐานแบบนี้มันทำให้เรา aware มากขึ้นว่าโอเคเราต้องเราไม่สามารถทำบางอย่างเหมือนคนอื่นได้ เราต้องดูแลตัวเองมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย ซึ่ง หนูว่าตอนเนี้ยสิ่งที่หนูคิดมันแค่ว่าเราอยากมีชีวิตอยู่ อายุมากขึ้นแล้วเราเจ็บป่วยไม่เยอะ
อ่าอ่า
เราอยากไม่อยากเป็นภาระของใคร
อ่า
เราอยากแบบสุขภาพแข็งแรง อยู่เล่นกับทุกๆคนอยู่กับเล่นกับเด็ก
อืม
ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือหนูมองเห็นเหมือนคุณปู่หนูอย่างเงี้ยคุณปู่หนูอายุเก้าสิบกว่าเขายังตีกอล์ฟอยู่เลยอะค่ะ หนูว่าเขา maintain สุขภาพได้ดีมากๆ
เป็นไอดอลของเรา
ใช่ค่ะ ดังนั้นหนูก็ยังอยากจะเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงคือเห็นภาพตัวเองเป็นอย่างนั้นละกัน ทุกวันนี้มันเลยเหมือนหุ่นมันก็เรื่องหนึ่งหนูว่าทุกวันนี้มันเปิดกว้างเนาะเราแบบเราไม่ได้มีแบบ pattern ชัดเจนว่าโหอันนี้คือสวยมันกว้างมากๆเลย definition ของความสวยหรือ หรือคำว่าแบบ perfect เนาะดังนั้นหนูว่ามันเป็น เขาเรียกว่าไงมันเป็นมุมมองของคนมากกว่า
แสดงว่าในช่วงอายุนี้มองถึงสุขภาพแต่ในช่วงอายุวันนั้นเรามอง เรื่อง beauty standard มาหรือว่าฉันต้องเหมือนคนนั้น
หนูว่าธรรมชาติมากเลยอ่ะ
จริงๆเราเราเคยเป็นไงบ้าง
ทุกวันนี้มันก็ต้องยัง blend in อยู่เนาะเพราะว่าเราอยู่ในสังคมเราเป็นสัตว์สังคมเราก็ยังเสพ
ไอ้อย่างตอนนั้นจูเน่ตอนนั้นที่เป็นเด็กที่ยังไม่ได้มีภูมิคุ้มกันขนาดนี้เรารับมือกับมันยังไงที่หลายคนบอกว่ามันจะต้องอย่างนี้นะหุ่นมันต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะ กับคำว่า beauty standard
หนูว่าจริง ๆ มันไม่ได้มีใครเดินมาพูดกับหนูขนาดนั้นว่าหนูดีไม่พอหรอกสำหรับฝั่งหนูเองนะประสบการณ์หนูคือตัวหนูเป็นคนบอกตัวเองว่าเราดีไม่พอมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะหมายถึงว่าหนูหนูเป็นคนที่
รับจบเหรอ
ว่ายังไงเราเราเป็นคน take อะไรเยอะ เราเป็นคนแบบ เราเป็นคนคิดเยอะ เราเป็นคนเหมือนเป็นคนที่ตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอว่าแบบนี้มันใช่เราหรือยังแบบนี้เรา happy หรือยังอะไรเงี้ยแล้วก็ อาจจะมีการเดินทางที่แบบขึ้นลงขึ้นลงนิดนึงกับตัวเองอะไรเงี้ยดังนั้นหนูว่ามันก็ มันก็เป็นสิ่งที่ทุกวันนี้ก็ยังพยายามจะหาคำตอบอยู่นะว่า
ไม่
แบบไหนที่เรา happy ที่สุดแค่นั้นเองค่ะ
อ่าไม่งั้นพี่จะถามเลยแล้วหนูได้คำตอบอย่างในสิ่งที่เราตั้งคำถามมาโดยตลอดว่าทำไมทำไมทำไมแล้วคำตอบมันได้ไหม
ณจุดนี้หนูตอบได้อย่างหนึ่งคือหนูอยากสุขภาพดีค่ะ
เออ
หนูสุขภาพดีหนูอยากเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็น คุณพ่อคุณแม่เพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูยังอยากทำกิจกรรมโลดโผนไปได้อีกนานๆค่ะแล้วก็หนูก็อยากจะแบบ
เออ
มันคือการดูแลสุขภาพทั้งข้างนอกหรือข้างในอะค่ะไม่ว่าจะร่างกายจิตใจแบบระดับจิตวิญญาณเลยหนูว่าอะไรพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่หนูอยากรักษามันเอาไว้
อ่าการตั้งคำถามกับตัวเองมันมีผลดีกับผลเสียยังไงสำหรับเราถ้ามองในผลดีมันก็คือทำให้เราพัฒนาตัวเองแต่ถ้าผลเสียแล้วมันไม่บั่นทอนจิตใจเหรอ
ค่ะ หนูว่าทุกอย่างมันก็ทางสายกลางเนาะมันก็ไม่ซ้ายไปไม่ขวาไปตรงกลางก็ก็ดีที่สุดแต่ว่าทุกคนก็ต้องใช้เวลาหาตรงกลางของตัวเองตัวหนูเองก็เหมือนกันก็ยังหาตรงกลางอยู่
อย่างหลายคนเอาเราเป็นไอดอลแล้วมาถามว่าอยากน่ารักอย่างพี่จูเน่เรามีคำตอบให้เขาไหม
ค่ะ อยากอะไรนะคะ
อยากน่ารักเหมือนเราอย่างเงี้ยเพราะด้วยความเขาเห็นเรามาตั้งแต่เต้นมาตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยเออ
ค่ะ เอ่ม หนูว่า ก็ก็ดีใจนะถ้าสมมติว่าหนูสามารถไป inspire หรือว่าทำให้ทุกคนแบบเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของของบางคนได้ค่ะแต่ว่าสุดท้ายหนูเชื่อว่า มันไม่ใช่แค่แค่หนูแบบเรื่องไงทุกวันนี้การที่รู้ว่ามีคนพวกเนี้ยอยู่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้หนูกลับมาเหมือนกันค่ะหนูเชื่อว่าทุกคนมี มีทางมีความพอดีของตัวเองมี เขาเรียกไง มีหลาย ๆ อย่างที่ต้องค้นหาของของตัวเองกันทั้งนั้นนะคะแต่ว่ามันมันดีนะแล้วมันก็อุ่นใจที่ถ้าแบบต่อให้เราจะไปคนละทางคนละสไตล์แต่เราก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเหมือนผู้หญิงกันเองหนูว่ามันจะยิ่งรู้สึกว่าแบบ
สไตล์เป็นของใคร
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรอกแต่ทุก ๆ คนเนาะที่แบบอยากจะพัฒนาตัวเองหรือเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะคะหนูว่ามันดีมากๆเลยถ้าเราจะส่งพลังงานดีๆให้กันและกันแล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้กันว่าแบบเออขอให้ ได้เป็นอย่างที่อยากที่อยากเป็นนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนเขาเขาเอาเรา inspire แล้วก็ขอบคุณเขาที่เขา inspire ในตัวของเรา
ใช
คือต่างคน่ต่างแลกกำลังใจกัน
อืมค่ะหนูว่ามันก็เออมันก็ happy ดีเนาะถูกป่ะอืมประมาณนั้นค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ insert ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ